สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เบย์ก็ ออกมาอัปเดตบ้านให้คนได้รับชมกันนะครับนะหลังจากที่ ไม่ได้อัพมาให้ดูประมาณสองวันมังคุดไปไหนเนี่ยมังคุดเร็ว ตกหนองน้ำด้วยนะ มังคุดมังคุดเร็วเร็ว คุณจะเข้าไปหาแม่นะครับ มาแม่ จำได้ เข้าไปแล้วเข้าไปเร็วเร็ว ไปเข้าไปข้างในเข้าไป ดมกลิ่นจำกลิ่นได้นะครับ ไป เรามาดู บ้านเราทุกคน โอ้ตอนนี้ก็ทำฝ้าด้านหลังแล้วครับ นี่ อันนี้ฝ้าตรงหลังบ้านทุกคน อันนี้เรามาดูข้างในกันนะครับ ว่าวันนี้ มีทีมช่างนะครับ มาทำ อะไรบ้างนะครับ น้ำพอดี ต้นไม้ก็โอ้โหรอด โอ้โหแตกยอด นี่มะม่วงแตกยอดแล้ว ใบกะเพรา ครับมาเลยครับผม
เขากำลังสร้างผ้า
ครับครับ
มาแล้ว
ครับ
มีหยังก็คุยกับสร้างผ้าไปเด้อครับ
ครับ กำลังเฮ็ดฝ้า
สร้างสร้าง เดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ครับคืออันอันนี้เป็นสองสั้นมาครับแม่นบ่
บอครับเรียบธรรมดา
บ่เอ้าว่าคือว่าสอง
บอกบอกก่อนนะครับได้ก่อนที่มีแฮนนี่
เอ้าเป็นคือว่าเฮ็ดสองสั้นให้หม้องห้องโถงอันหนึ่ง
จักขึ้นมาเรียบธรรมดา เสียหลุมบ่ครับ
แม่นครับเฮ็ดเฮ็ดให้หลุมหนึ่ง
โทรถามเกมมึงเนาะ
บ่
เจ็ดตอนนี้ยังท่านอยู่
เพราะว่าที่คุยกันกับเราอะนะครับเราว่าเราเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้หม้องแต่หม้องนี้นะ หม้องโถ รูปมันมันบ่งามบ่ ถามนิด
งามอยู่ครับเสียวแบบใดแค่นั้นแหละ
บ่
เสียวแบบ
อืม
เรียนธรรมดาหรือว่า สอนไส้สอนฟืนไปก็
อืม
โทรถามมันโอเคมัน
ครับเดี๋ยวผมโทรหาเรา
ที่เหนือก็เหนือแบบก็ไป
ครับ
ไม่ยังไงก็แบบ
ครับ ว่าที่คุยไว้เนี่ยมันนี่เฮ็ดเป็นหลุมอะนะ
อ๋อ
เนี่ย
เอาเท็กซัสมา
สั้นเดียว
ได้ได้ได้
สั้นเดียว แต่บ่ได้แก้บ่ได้แก้ไขหลายนะครับเนาะมันมา
จ้า
มันต้องรู้ลงแค่นี้แหละ
อืม
เพราะว่ามันเป็นระดับคนอยู่แต่ละหลุมแบบไหนครับหลุมสี่เหลี่ยมนี่บ่
แม่นะ
ยังยังจัก
เอาเอาลงมาก็ได้ครับ
ได้ครับได้
มันต้อง
อืม
เอาตัดลงบ่
รู้ประมาณอย่างเดียวแหละลุงมัน
สั้นแบบนี้บ่เดี๋ยวฟังดูมัน
เป็นเหลี่ยมบ่
สั้นเดียวมันบ่
ครับ
สั้นเดียว เอาแบบจอดไว้
แม่นตอนแรกผมว่าสิเฮ็ดเป็นแบบสองชั้นสามชั้นหมดแล้ว
สั้นเดียวยาวมานี่
หรือหรือสองชั้นวะ
ยาวระยะช่วงนี้มันบ่
แม่นแม่นครับ
เอาแบบ นี่เด้อ
ครับ
มันสี แบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็บางที่ก็ตัดมาแบบนี้ก็ได้ครับ
อ่าอ่าครับ
ตัดมาแบบนี้ก็ได้
ครับประมาณ
นี่ตัดแบบ ถ้าไปอีกแบบนึงก็ โอ้ยต่อกัน จับ มีสองเนาะ จะมีอยู่สองอย่างสามอย่างสี่อย่างไปแล้ว
ครับ
อืม แล้ว มันบางที่ก็ ที่วงกลมนี่สิเอาออกนอก
อืม
หันหันออกนอกนะครับ
อ๋อ ครับ
หันมา แบบนี้นะ
ครับครับ
อันนี้ลบออกมาลด
ครับครับ
มันจะเห็นเป็น รูปแปดเหลี่ยม
อืม ครับครับ
สั้นเดียวนะครับ
บอกครับ
อีกแบบนึงก็ สอดไส้
สั้นเดียว
อ่าอ่า
จะ
ถ้าสองสั้นมันสิต่ำโพดถ้าถ้าเฮ็ดสามสั้นน่ะมันสิต่ำ
ได้ได้สั้นเดียวนะครับ สามสั้นมันสิตามลงมาเรื่อยๆนะครับ
อ๋อต่ำ
มันต้องต่ำเพราะว่าปีที่ติดลงนี้อีก
เพราะว่า จุมันจุข้านเลยเล็กแหละครับ
อ๋อครับ
นอกจากที่เฮ็ด
ถ้าถ้าได้คือได้
เฮ็ดแค่ล็อกนี่จะได้
ได้แค่สองสั้นนะ
แต่มันก็
มา
น้อยพวดเนาะ มันสิบ่งามต้องเฮ็ดยาวๆ
อ๋อ
สุดโลด เลี้ยวเข้ามาแต่ข้างนอกก็เห็นโลดเลย
โอ้ถ้าถ้าเฮ็ดน่ะมันสิลงละเอียดบ่ครับเนี่ย
ลงไม่อีกเอาลงไม่อีกได้นี่
ครับ ลงมาอีกครับ
คือตอนนี้น่ะสุดแล้วนี่
ที่ผ่าเส้น
อืม
ลงมาอีกที่ผ่าเส้นพอดี
ถ้าต่ำกว่านี้ขึ้นมา
หรือว่าสิบเส้นสิบสองเส้นก็พอดีอยู่
นะผมคิดมันก่อนเอา
นะครับเอายี่สิบเส้นถึงง่ายโทษตามลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ อืม กำลังใส่ฝ้าแล้ว
ร้านนออี ที่สอง
อันนี้ก็ เป็น นี่ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกดีกว่าอันนี้ นี่ให้ดู โอ้หัวกุดอ่ะ
ครับ
ครับไอ้
ผมไม่อยากให้มันต่ำ เฮ็ดสูงมากสิบสองเส้นมันครับ
ครับ
เอามาสุดแค่นี้ ได้บ่ แบบเอ็ดตั้งขึ้นไปปุ๊บแบบ ยาวระดับเดิมสูงนี่คือเก่า
ได้ ครับ
ตัว ตัดแค่ตัดง่ายนี่สิบสองเส้นนี่ มันสุดแค่นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ขั้นไปพุ่น
ครับ
ทางนี้ก็ระดับสูงสุดคือเก่า
ครับ
เอาไปนั่นเนาะ
เอาเอาแบบที่ไอ้ว่างามไหม
ผมมัน งามมันก็สิเบิ่งบ่ได้ครับมันเรียบเนาะ
อืม
แต่ว่ามันสิสูงมันสิเย็นครับ
อ่าอ่า
ประมาณนั้นแหละเนาะ
ครับ
ผมว่าได้
ครับ
เอามันลดลงมามันก็สิเบิ่งคือต่ำๆไปนะ
ครับเพราะผมว่าจะใส่แอร์บางนี่นี่ แอร์ ใส่แอร์มันพออย่างมั้ง
มันช่วยเลยเหรอ หืม คือว่า ตาตาม
เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกัน อืม ดูด้านข้างกัน นี่ด้านหลัง มาที่แบบบ่ย่านน้ำเห็นน้ำมันย่างเหยียบรถ อืม อู้ ตัวนักลายย่างก็ล่ม นี่ฮะ หลังบ้าน ก็เริ่มสวยแล้วนะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วเขาเริ่มเร่งนะ ติดฝ้าติดไฟก็เป็นกระเบื้องแล้วทีนี้นะฮะ โอเคทุกคนคลิปนี้เบียร์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี